เข้ามาบ้านคือเก่าคือเดิมพี่น้องป้องไป สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ยบ่สุขสุขคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับเฮาอีกแล้วพี่น้อง มาอัปเดตอีกครั้งพี่น้องเอ้ย ถึงไหนถึงกัน ฮอดไซแล้วตาใจ
สบายดีพี่น้องเพราะว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะสบายดีพี่น้อง
ฮอดไซแล้วบ่ฟังซ้าย <laughs> แปดสิบแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ห้อยในเงินล้านใช่ไหมเฮาเนี่ย มามามา
นี่นี่เงิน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 
<laughs> เอามา
เงินคนงานเงินคนงานอันนี้นั่นบ่ได้เงินนั่น เอฟ ซี นี่แหละภาพฟ้าบางเหย้าเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เนี่ยได้จะมาพาพาบางเงา
ว้ายขบวนเหย้ามันสิได้เงินซ้ำนี่เฮ็ดงานที่ว่าตากแดดตากไม้คือไปจักเกลือจักไข่ข้าว
<laughs> เออ ใส่ลูกติ่งอะได้พี่น้องเอ้ย งามบอลูกติ่งนี่ สวยไหมคะสวยไหมสวยไหม ใครชอบบ้างขอเสียงหน่อย
โอ้
เออ
ย
บัตรใส่ซีเพื่อได้ไม่ให้สีงามกว่านี้เนาะเตี้ย ลูกก็ได้ลูกติ่งนี่ปู่
ห้าสิบบาท
ห้าพันกีบ
ห้าสิบบาท
หมื่นห้า
หมื่นหา กำลังเทกำลังเทกันเปื้อนพี่น้องเออ
โอ้ไม่ได้ครับ
แน่
อยู่ด้วยว่ะ
แสดงว่าอีกบ่เฮิงนี่แล้วแล้วนี่เนาะ อ้าโธ งามไอลิพี่น้อง โอ้ สีมือพอพรามนี่ปู้ จองหน่อยเด้อ จองหน่อยเด้อ <laughs>
เบิ่งหาเบิ่งในกล่องนะ เบิ่งเอาหรือเบิ่งในกล่องไง
ก็งามตัวจริงมันก็งามมันน่ะ เพิ่นอยากเบิ่งพี่น้องนี่ก็งามนี่นะ
เออ
ก็งาม โว้
ว่าสิเอาว่าแล้ว
เออบัดทาสีอยู่แล้ว
เขาผสมปูนยังเนี่ย
การเปื้อนฮะกัน
มันบ่จืด
ตัวนี้
จืดได้ปูน
ติดอันติดลูกติ่งแล้วจังติดกะโหลบ่ทางนอกนี่นะ โอ้ อันนี้ก็สิใส่กะโหลอีกแล้วนี่เนาะ อ๋อ
ว่าไม่อย่างรู้นะ
ท่านได้แล้วได้นี่เนาะ
มามาผสมปูนมา
หืม ตะไคร้เห็ดแล้ว
มาเห็ดผ่าด้วยนะ
เอาอุ้มลานไปเปิ้อะนะ อู้อุ้มลานรอบ้านแหละ <laughs> ป้ามันเอาลานมันอุ้มลานไปบ้านเลยพี่น้องเอ้ยบังไอ้ โอ้ อันนี้ก็ติดขึ้นทางข้าง ติดใส่กกเสากลาง โอ้ สวยงามมากจ้า อืมพี่น้องเอ้ย อัปเดตไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สีก็งามอยู่เลยเนาะ สีเย็นตา เออกะโหลแผ่นใหญ่ๆนั่นนี่ก็งามได้ค่ลื่นเอาแบบแผ่นน้อยๆนะ ลายใหญ่แบบนี้ดีเลย
ตอนนี้มันชิ้นเนี่ย
ยังยังอีกจักมือก็ว่าแล้วนี่ปู่
เอาหมูแล้ว
หาหกมือผู้ แล้วมืออื่นนี่บ่ได้บ่
เป็นยัง
<laughs> ถามไว้
สวัสดีพี่น้อง
ถามจะแบบกวนๆเลยมืออื่นบ่แล้วบ่
นี่บ่ตัวตัด
เอาในตะเวนภายในเกตก่อน
หนึ่งที่สองเนี่ย ที่สอง
ถ้าใครก็ตาใจ
โอ้ยหันจะหายโกโก้เลยไปเลยบอก มางูมาหวานเลยเอางานด้วย
อ้าวปู่ ปู่ยังอีกสารนี่นี่นะขางนี่นะเสียลูกติ่งอ้อมคณะอีกบ่
ก็มาอยู่นี่
เออ
ฟังดูสิมัน
เออ
หกลูก
หกลูกบ่
อ้ายแล้วก็บ่ได้ว่าว่าใช่ให้ใช่มาจ่ายก็ได้ว่า
เบื้องละสาม
เดี๋ยวมามา
เจไปตัดหน่อย
ลูกติ่งพี่น้องเอ้ย
เอาถูกเรื่องเลย
นี่นี่ เจ
สิมาปูนอีก
ที่ไล่ว่าถือไล่แล้วให้เอาตามไล่ตัดกูว่า
เออบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวไล่หรอก
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็ติดว่าเกิดกลางหนึ่งบอลน่ะ
อ้าว
ตามล่ามันก็จะไปได้นอนในตัดกระติกกระตีเลย
ที่มียังไง
ไหน อาทิตย์
ตามลายมันบ่ปู่หากเฮ็ดแบบนี้ก็งามได้อือมันบ่ได้ตามลายมันเนาะเพราะว่า เอากระเบื้องอันนั้นมาใส่คันสิให้ตามลายมันก็เปลืองแล้ว บ่ได้แหละ
เขาแก่ลงโซ่เหรอ
ทิมยัง
นี่ก่อน
ติ่งนี่ มันจะเผา
เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งทางหน้าก่อน สิให้ไปเบิ่งทางหน้าก่อนเด้อ ให้เบิ่งมุมทางหน้าก่อน สิติดกะโหลไปนำบ่นี่นะ
ที่ข้ามฮะ
มึงดูมึงดูมึงดู บอนที่ใดนี่อัน มันแหย่คันอันนี้นะมันแหย่เนาะปูเนาะ
อืม
คันเสาคอรอแล้วมันแหย่
เขาหลอกก็แย่
ฮะ
เขาหลอกก็แย่
อือ เพราะว่าเขารอเสาเขาน้ำมันใส่ปูนบ่อยากติด
หลอกก็ถอยก็แย่ โอ้ยน้ำมูกเลยกว่า
มันคือแหย่
ต้องจะออกกัน มันโอ้ยยังเงิน มันเจ้าอยู่ได้สาวหล่อเลยสั่งเขาที่สี่โลด
สั่งหยังทีที
วางข้าวเส้นข้าวเส้นที่
สั่งหยังสั่งอันนี้นี่
งูเล็กเนี่ย
หูเล็กนี่
อืม ก็ดีกว่าสาวหล่อคือกัน
เก็บไม่เลยเก็บ
ดีกว่าสาวหล่อ
โอ้คือแหละคือแหละคือแล้ว เออมีอันบ่ฮู้มูลค่าเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ถามทพอคือสิเบิดหลายอยู่ลูกติ่งกับลูกละห้าสิบบาท จัก จักมันอุ้มร้านไปไสแหละ สวยสวยสวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลย มักน้ำบ่พี่น้อง มักน้ำอีหวาบ่พี่น้อง มักน้ำอีหวาแม่บักเดียวบ่พี่น้อง อีหวา ลูกว่าบ่แจ้งอีหลาอีหลาเพราะว่าลูกเขาอีหวาอีหวา โอ้ยบักอายอุ้มร้านเลาะบ้านละ เสาไฟ อืม มือนี่เทกันเปื้อนทางนี้แล้วแอล เอวมันยังทางหนากับทางขางเนี่ยค่ะหน่อยหนึ่ง แล้วก็ติดกะโหลโอ้ ใกล้แต่ก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ลูกติ่งงามว่ะ ชอบเนาะ มาเบิ่งมุมนี่อีก เออ เห็นว่าน้อยๆนี่ก็เบิดหลายได้พี่น้องเอ้ย มีแต่โจกกับโจกมีแต่จ่ายกับจ่าย บ่ธรรมดาได้เห็นว่าสำนี้นะ ถ้าแล้วเบิดจังอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวๆทางเทิงมัน ตะกี้เฮาเออติดทางหน้าทางหลังแบบนี้ก็งามเนาะทางหน้าบ่ให้เห็นใหม่เลย โอเคโอเคโอเค ผู้เจ้าจักไปใส่แล้วผู้เจ้านะ ทางนี้ก็สิใส่ลูกติ่งอีกสามอันเด้พี่น้องลูกติ่งทางขึ้นอีกเด้ อืม คือสิ ติดลูกติ่งติดกะโหลหอดคันไดเลยเด้อนี่เนาะแม่นบ่ตาใจ
แม่น งานมาเลย
โอ้ติดกะโหลลงหอดพี่เลย ถ้าเบิ่งบัดแล้วอีกเนาะพี่น้องเนาะคือสิงามขึ้นกว่านี้
บักตาแตกนะบ่
เยอะแยะมากเลย
แตกบ่ตามันอ่ะ โอ้ยสุดโหดกูก็บ่เคยเฮ็ดไก่โหด
โอ้ยเกือบปากแตก หลายคนก็มักน้ำเนาะสีกะโลนี่เนาะเฮากับ มักมักคือกันสีฟ้าสีฟ้าสีทะเล เอฟ ซี หลายคนก็มักเพอๆตรงกับอัน อยู่เฮือนของ เอฟ ซี พร้อม เอฟ ซี ว่าที่บ้านกับสีนี้ลายนี้โอ้ตรงกันเสยเนาะ มักตรงกันพี่น้องเอ้ย มักตรงกันบ่ได้บังเอิญ หากะงามมักแผ่นใหญ่ๆนี่เนาะใส่ลายกว้างดี ลูกติ่งก็คือสิหลายคนสิมักนำอยู่เนาะพี่เนาะลูกติ่งหั้นนะลูกติ่งหน้าบ้าน ลูกติ่งหน้าบ้านคือสิละอ้ามึงดูแหยะบ่ได้ทางขางมันนะโอ้โห มันแหยะเบิดพี่น้องมันบ่ค่อยติดปานใดดอกเฮาน่ะอยากได้เสาเทเฮาน่ะ เฮาน่ะเสาเท เบิ่งเบิ่งถามค่าสร้างไว้ก่อน
พวกว่าหั่นล่ะ
ปูปู สิถามนี่ เทตมกแอลน่ะเท่าใด
ไป เตาหล่อเนี่ย
เออ
จักแล้วเฮ้ยบ่จักไล่นะ
เท เอาปัดบ่จักลาย
มึงสิให้ไล่บ่ได้ซะ
หัวเฮาน่ะห้าร้อยเฮ้ย
เออ
มาว่ามาดูเดี๋ยวนี้ เทเทตมกแอล เอาไปสิเนียมหนาเฮา สั่งให้คำ ตอบมิได้ ถ้าไว้ซื้อดอกพี่น้อยลางเทื่อมีเงินเฮ็ดอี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  อ๋อแต่พอสิเมียนอีกนี่คันแล้วก็พอสิเมียนเก็บเก็บอนาหมอกอนามัยนี่ถ้าให้เขาเจ้าแล้วบาทเดียวจังเก็บพี่น้อย เก็บไปนำมันก็ บ่แล้วเก่าแหละ ถ้าเขาแล้วเราก็จังเก็บมันจังฮู้แล้ว เก็บแม่นอยู่ดอกเก็บไปนำกับมันหักบ่ฮู้แล้ว ถ้าเก็บบาทเดียว <coughs> จะได้ก็ตามไปเด้ออยู่ดีเมียก็บ่จุคนเด้อเพียงเด้อมื้อนี้พาหมู่ที่ตาเขามาเที่ยวบ้าน ฮู้ อุกอายอู้ไปเลาะกลางบ้านแล้วฮู้ โอ้ยอุ้มหลานไป มาเดียวน่ะติดขายน้ำหมูทิตาพี่น้องหมูทิตาน่ะขายก่อนแล้วเป็นวัดก่อนแล้วอ้ายมาติดนำ น้องกะจังมาอัน น้องน่ะไข่แน่ละอ้ายขึ้นต่อบัดนี้นะ อยู่ดีมีแฮงกับเบิดทุกผู้ทุกคนนะเพียงเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง ก็มขอบใจที่ติดตามพี่น้องเอ้ยขอบใจหนึ่งหมื่นซับขอบใจ ไอ้บอยขอบใจบ่าวของลาวขอบใจทีมงานทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยที่แล้วก็ขอบใจเอ็มยัง เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย ที่อุดหนุนแล้วก็ผลักดันนำมาฮอดจุดจุดนี้ได้พี่น้องเอ้ย ก็คันบ่มีบ่าวบอยกับบ่มีเฮาในจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ติดหนี้ก็เด้อยังบ่ทันได้อันสลองยังบ่ทันมาให้สลองเด้อ ขอติดหนี้ไว้ก่อนสลองหนึ่งหมื่นซับ ติดหนี้ไอ้บอยก่อน พบกันคลิปหน้าได้เพียงเด้อ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บาบอยบาพังลาวเนาะ มีดีแมงกับเบิดสุๆทุกคนเด้อ บ๊ายบาย